อันนี้เราก็มาดูภายในเรือกันนะครับ นี่ครับ มีเบาะคนนั่ง แจ๋วเลยนี่ยึดน็อตไว้แข็งแรง มีอุปกรณ์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีคันโยก มีนี่ครับมาตรวัดน้ำทะเล โอ้อย่างเจ๋งนะครับดู ตัวนี้เป็นฝุ่นเฉยๆนะฮะ เรือสภาพใหม่มากครับเหมือนไม่เคยได้ใช้มาเลยครับ นั่งได้เยอะมากเลยครับเนี่ยนับสายเอาเลยครับ3 4 3 4 5 6 7 8 9นั่งได้ประมาณ20 20 26 27 28เกือบ30คนนะน่าจะ30คนครับนับตามเบาะนี่ครับ
30นี้ อันนี้เขาใช้ทางพวกข้าราชการ
นับตามเบาะอย่างนี้
ใช่ เรือนี่ก็เล่าเรือไม่ได้ดูเคยดูหนังเหรอที่มันเล่นกู้ภัยเรือเกิดเหตุ
เปิดนี่ได้ด้วยครับ นี่เปิดได้ครับ นี่ครับเขาผูกไว้นะครับการคนเข้ามานอน สุดยอดจริงๆเลยครับ เครื่องยังติดใช้งานได้ด้วยนะครับ แต่วันนี้อยู่แต่หลานครับหลานเจ้าของสวัสดีครับ
ที่ดูแบบลำนึง
เครื่องยนต์อยู่ตรงไหนไม่รู้ครับ
เครื่องยนต์น่าจะอยู่นี่ว่ะบอล
เนี่ยบอสได้อยู่ใต้เบาะเลย
นั่นแหละใต้แถวนั้นแหละ
แต่มันติดนี้
เนี่ยนี่
เนี่ย
เออน่ะเปิดเห็นแล้ว
โอ้
มันขึ้นไหนติดหัวดู
เครื่องดีเซลวะโอ้ดีเซลอ่ะ
สองสูบสามสูบ
ดีเซล2สูบ
สองสองสาม
นี่ครับ 2ว่ะ
เปิดฝั่งนู้นเนี่ยเปิดฝั่งนู้น
ไม่มันต้องถอดนี้เว้ยมันต้องถอดนี้โคตรเจ๋ง
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่สระบุรีครับผม
ผมอยู่ลพบุรี
นี่คนใช้เยอะไปแล้วเธอไปโชว์จอดโชว์ที่ท่องเที่ยว
นี่ครับเปิดประตูได้ครับโยโฮอ้าวดูสันครับสวยจริงครับ
เก็บทุกคนเก็บอะไรได้เยอะเลย
นี่ครับ2ลำครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปนิ่งไว้ให้ดูด้วยโคตรเจ๋ง
ล็อกนะล็อกด้วยนะ
ครับเฮีย
คนขึ้นเข้าไม่ได้
ผมคิดไปแล้วเฮียมัดเชือกไว้ตรงนู้นอ่ะนี่คันโยกโอ้โหเดี๋ยวว่าบอลเลี้ยววะ
คนนั่งดิคนต้องคน
เดี๋ยวข้างล่าง
เยดอ
นั่งนู้น
หางเสือมัน
ตัวควบคุมหางเสือใช้ได้นี่ครับมีการใช้งานบอกด้วยนี่เติมน้ำมันมั้งเนี่ย
มันจะเกย์เนี่ยเกย์วัดระดับความลึกอะไรคนนึง
เท่ว่ะ
เรือนี่มัน มีอุโมงค์อยู่เลย
นี่มีเพจด้วย
ใช้ได้แบบมันพลิกไปพลิกมาก็อยู่ได้ น้ำหนักก็อยู่ถ่วงอยู่ล่าง
โอ้โหเจ๋งมากเลยครับ เจ๋งมากเลยครับท่านผู้ชม
หงายท้องเลยไปเลยก็หงายท้องเลยใช่ไหมล่ะ
มันเป็นไฟเบอร์หรอ
เป็นไฟเหมือนไฟเบอร์
ไม่พูดถึงอ่ะ
โดนนิดเดียวกรอบเลยโดนนิดเดียวหักเลย
ไม่ใช่พูดถึงเนี่ยมัน
เอาค้อนตอกไม่ได้
โค่นไม่ได้หรอกเพราะว่ามันน้ำหนักก็ต้องโคนโยงโยงอะไรเงี้ยนะ งั้นคลื่นใหญ่ๆก็อยู่ไม่ได้
โหเยอะมัน เหมือนว่ามันเหล็กเอาเหล็กบีมวางเงี้ยแล้วก็เขาหล่อพวกนี้หุ้มเอาเนี่ย
โอเคครับ ยังเจ๋งเลยครับ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งไปให้ดูกันครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ